แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้รับข่าวดีเมื่อบาเยิร์นมิวนิกสุดยอดสโมสรจากบุนเดสลีกาเยอรมัน ตกลงปล่อยตัวมาไตเดอลิก และนุซาอีมาตราอุย ข่าวจากเดวิดออนสตีนนักข่าวชื่อดังของดีเอธเลติกรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับบาเยิร์นมิวนิกในการคว้าตัวมาไตเดอลิก ปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโร บวก add-on ห้า ล้านยูโร พร้อมกับสัญญา ห้าบวกหนึ่ง ปี โดยขณะนี้เหลือเพียงการตรวจร่างกายเท่านั้น นอกจากนี้ แมนยูไนเต็ดยังได้รับการยอมรับข้อเสนอสำหรับนุซาอีมาตราอุย แบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโกด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโร บวก add-on ห้า ล้านยูโร ขณะเดียวกัน แอรอน วานบิสซากากำลังจะย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ และมีกำหนดการตรวจร่างกายในวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ที่จะถึงนี้ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกเขาได้เสริมทัพมาแล้วสองรายในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้คือ เลนี่โยโรปราการหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส และโจชัวเซิร์กซี่กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์